ก็นอนได้แล้วนะ เติมที่นอนใหม่เลยหรือเปล่าป้าเยย
ไหนนอนที่นอนให้ดูหน่อยสิ
ไปดูเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วยไหนดูซิไปเลือกเสื้อผ้าปะ
ครับ ก็ วันนี้นะครับทางหมู่บ้านของ ภูเหล็กไฟ
ไปเลือกเสื้อผ้าเลย
นะครับหมู่ 18นะครับก็มีของเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับพี่อุ๊ดกับพี่จันนะครับที่นิดหนึ่งก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับเชิญพี่จันนิดหนึ่งครับตรงนี้ครับ เชิญพี่จันนิดหนึ่งครับพอดีของทางชุมชนนะครับ
ชุมชน
ได้มอบให้พี่จัน
ตำบลกระโพมอบผ้าขาวม้าให้ลุงอู๊ดกับพี่จันด้วย
เอาผู้ใหญ่มา ผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็ยายเย้ยมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวจะมีทางชมรมกำนันใหญ่บ้านนะครับจะได้ผูกขอตกแขนให้นะครับให้เป็นขวัญกำลังใจเดี๋ยวตรงข้างหน้านี่ก็ได้ มานั่งตรงนี้ยายเย้ย เปลี่ยนชุดก่อนเนาะแป๊บหนึ่งรอเวลา5 นาทีขอเวลา5 นาที ใครมีแบงค์พันเก่าๆสีเทาสีแดงปลูกไม่ได้เลยได้เลยนะครับ
ลุกซองอยู่กับลุกหรือเปล่า ซอง เดี๋ยวมามอบ
เชิญยายเย้ยมานี่ก่อนเลยยายเย้ยใส่เสื้อวะ ครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือของแต่ละหน่วยงานนะครับที่ทำให้ป้าเยยนั้นได้มีบ้าน หลังนี้ขึ้นมานะครับ สัญญาณ ล่วงไป นะครับที่นี่สัญญาณไม่ดีเลย นะฮะ ไม่ว่าจะใช้เครือข่ายอะไรก็แล้วแต่ แต่พยายามนะฮะเราจะพยายามส่งภาพให้ลูกเพจได้ดู เท่าที่เราจะทำได้นะครับตอนนี้ก็ขึ้นสัญญาณใหม่แล้วก็ฝากแชร์ให้อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ไหนป้าเยยป้าเยยป้าเยยไปไหน
ยายเย้ยมานี่เลยยายเย้ย อ๋อเขาจะเปลี่ยนเสื้อก่อน แป๊บหนึ่ง
ท่านนายอำเภอครับ
รอคิวห้องน้ำ
ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือของคนตำบลกระโพรวมถึงสังคมเพจอีจันแล้วท่านนายอำเภอรู้สึกไงบ้างครับ
อะไรจะเทมาห้องไปดูว่า
ครับก็รู้สึกปลื้มใจนะครับที่
ได้เราเส้นตัว
การดำเนินการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนของอำเภอเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ
ต้นหับหรือ
ก็เป็นแนวทางของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ไว้นะครับ โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐทางราชการแต่อย่างใด
เราปัจจัยไปเรา เลย
ก็ต้องขอบคุณทางเพจอีจันนะครับเพราะคุณจันกับลุงอุ๊ดที่ได้มาร่วมไม้ร่วมมือกันรวมถึงการต่อไฟช่วยในเรื่องของการดำเนินการต่อไฟ แล้วก็เครื่องครัวเครื่องใช้ในหมู่บ้านในบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ครับ
บ้านป้าเยยนี่ถือเป็นหลังแรกหรือเปล่าคะ
เป็นหลังแรกของตำบลกระโพครับที่สร้างโดยไม่ใช้งบราชการแต่ในภาพรวมของอำเภอมี10ตำบลก็สร้างไปแล้วหลังนี้หลังที่ 7นะครับ
โตอ่ะ เรียกมาหมดเลยสิ
ได้เห็นความร่วมมือของคนในชุมชนแล้วเป็นยังไงบ้างครับขออีกรอบหนึ่ง
ครับก็ปลื้มใจนะครับถือว่าช่วยกันปันสุขให้กับครัวเรือนยากจนถ้าเราดูประวัติแล้วเนี่ยเรารู้ว่านางเยยเนี่ย ก็มีความทุกข์นะครับสามีตายได้สามีใหม่ ลูก4คนก็เสียชีวิต1คนแถมพิการอีก2คนก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่หากินโดยการขายตู้ดังนั้นเมื่อประชาคมหมู่บ้านของหินเหล็กไฟเนี่ยได้มาให้แก้ไขปัญหาโดยการสร้างบ้านให้ก็ถือว่าเป็นบุญคุณแล้วก็เป็นปันสุขให้แก่ครัวเรือนนี้อย่างดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอครับ
หลังที่ 7แล้วพี่หลังที่8
<laughs>
9ตำบลบะ
อ๋อ ในอำเภอท่าตูมนี่คือหลังที่7แล้วอ๋อ
คือมี10ตำบลกะจะเอาให้ได้ตำบลละหลัง
หลัง
อันนี้คือหลังที่7ก็จะลักษณะสไตล์อย่างนี้แหละ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้คือหลังของหนองวัวเหมือนกันลูกก็2คนโตก็เหมือนออทิสติก แต่ไม่ค่อยอะไรแม่ก็ไม่มีอาชีพอะไรเป็นอสม อยากขายขนมก็เดี๋ยวจะอบรม
ตอนนี้ ไม่ได้ทำให้พี่ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเพราะว่า
ไปเล่นกีฬาที่ไหนคะ
เดี๋ยวอาจจะเพิ่มให้ตอนที่เขา ทำประตูเพิ่มให้ เดี๋ยวบอกเขาให้
น่าจะยังเหลือ
จินตลาวนี่ใส่เสื้อสีชมพู
เดี๋ยวรอป้าเยยแล้วก็ลูกๆนะฮะกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ นะครับในบ้านหลังนี้นะฮะใหม่ทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะครับ เดินแบบมาสวยสดไปไง อ๋อ
มาเลยมาเลย
ดังใหญ่แล้ว
<laughs>
ว่าลูกนะ
มาทางนี้ลูกมา
มาตรงนี้ลูก
นี่ มีโพสด้วยมาลูกมามา
ไหนแม่แม่เยอะ
แม่เยเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
นี่ก็มี คุณ นุ่นคุณอุ๋ย
คุณอุ๋ยโตโยต้าหัวสะพานเพชรบุรี
นี่
ร่วมบุญมาให้มอบเงิน
คุณอุ๋ยโตโยต้าบ่อแขมหัวสะพานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
สมทบ เป็นพนักงานของโตโยต้า
อ๋อพี่อุ๋ยโตโยต้าเพชรบุรีบ่อแขมหัวสะพานนะครับร่วมบุญมาด้วย 1,000 บาทนะ มาโอนบุญโอนเงินหลายจังหวัดมาเลยนะฮะสำหรับโตโยต้า บ่อแขมหัวสะพานเพชรบุรีขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยนะครับ
เมื่อกี
ร้านอะไรนะไม่เป็นอะไรนะ
้ได้หลังคา
หลังคา ร้าน
แล้วนะ
กำนัน
โชคบุญมา
ร้านโชคบุญมา
ครับ
ใช่เหรอ
โชคบุญมาค้าเหล็กทางเหล็ก
โชคบุญมาค้าเหล็กร้านเขาอยู่ที่ไหนฮะ
ร้านอยู่ที่ของอำเภอท่าตูม นะครับ
โชคบุญมาค้าเหล็กอำเภอท่าตูมบริจาคแม็กดันหลังคาแม็กดันชีต หลังคาแม็กดันชีตเพื่อที่จะมาซ่อมแซมหลังคาอันเก่านี้นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ อื้อหือ
เอามามอบเงินกัน
อ่ะรับมอบเงินก่อนเยอะ
เร็วมอบเงินก่อน
ๆช่วยยกเอกตอนนี้ลาไม่ช่วย ดอกไม้ออกไปก่อน
อ่ะมา
ครับยกไปเลย
ป้าเย้ย โอ๊ต จะอยู่กับป้าเย้ยวันนี้แล้วก็จะกลับแล้วนะ <laughs> อ่ะป้าเย้ยป้าเย้ยป้าเย้ย รับเลยมองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้อง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย พี่จันเข้ามาครับ พี่จันครับเชิญครับ อ่ะ ครับเก็บไว้เลยนะจ๊ะ
จะเยอะเดี๋ยวนั่งเก้าอี้เดี๋ยวเขาจะมาผูกแขนให้ นั่งก่อนนั่งนอน นั่ง
อ๋อเดี๋ยวชาวบ้านจะผูกแขนให้ป้าเยยด้วย
อ้าวท่านที่จะผูกแขนให้กับยายเยยกับ ลูกๆสองคนนะครับเชิญทางนี้เลยนะครับ เชิญท่านปลัดสาวนะครับปลัดประจำตำบลคนแรกเลย <laughs> ร้อน
ผูกแขนให้ป้าเยยอยู่ดีมีสุขในบ้านหลังใหม่นะฮะ นี่
มาเป็นตั้งแถวมาได้นะครับไม่ต้อง เชิญครับเชิญเลยครับ
เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆไปนานๆนะเยอะนะ
มาเยอะกว่าเอ้ยได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ใส่สโลงใหม่ใส่เสื้อใหม่
ท่านกำนันนะคะกำนันตำบลกระโปนะผูก ข้อต่อแขนนะคะให้กับ บ้านหลังใหม่นะคะวันนี้